ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
นะครับ ทีมราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์นะครับเปิดบ้านรับ ออกคารีเคโคเนน ก็มูฮัมหมัดออสมันแนวรุกเป็นอนันยศสังวาน
ในชุดแดงดำนะครับเคลียร์บอลเริ่มเล่นก่อน ผู้ตัดสินวันนี้เป็นคุณสงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับผู้ตัดสินฟีฟ่าอีริต ของไทยนะครับลงทำหน้าที่เป่าครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับ อุทัยธานี เบรดวิทให้มาที่เจเบอร์เรฟอร์ดไปทางเดิมครับเจเบอร์เรฟอร์ดมีความเร็วแล้วหยอดมาลูกนี้ริคาโดโคครับโอ้โห ปรบมือให้กับเจเบอร์เรฟอร์ดเลยครับ
แนวรับได้แล้วด้วยนะครับ คอสเข้าไปนี่โอ้โหที่เสาสองนี่ จุดที่ริคาโดอยู่เลยครับ แต่จังหวะขึ้นมง แอมโดนช้อนใต้บอลไปหน่อยครับโหมันไม่เต็มครับ
เฟอร่าหนีอีราฟานเข้ามาในกรอบเขตโทษแต่ว่าเปิดหักมาแล้วจะแปรไม่โดนครับเดเกบา
โอ้โหกุมหัวเลยครับพลาดไปได้ยังไงเนเกรบาผ่านไป เนเกรบาครับเข้าฮอสไม่ทัน
นี่ครับจังหวะ ชิงหนีอีราฟานได้ครับโอ้โห ผ่านไป3มาครับ เบนจามินเดวิสแทงต่อมาหลุดถึงสุบัญญาบอกริคาโดโขกลูกนี้ไม่โดนครับโอ้โห ต่อ ออสตันแล้วทีมมาที่ตาอัวฟาน่ากดลูกนี้ช็อตคานครับโอ้โห แล้วออกทูเอาออกข้างไปก่อน
หามุมยากเสาแรกโดนประตูปิดไปแล้วครับ ก็ยิงเสยหน่อยครับแล้วก็ยิงไปตรงนั้นจริง
รู้จังหวะใจของออสแมนครับให้กับตาอัวซ้ายลูกนี้ มุมนี้แทบจะไม่มีอยู่แล้วแต่ว่า กดได้ครับบอลชนคานสนั่น ให้มาที่แคคโคเนน วางขึ้นมาถึงวิทยา เปิดหักเข้ามาก็เข้ามือบุญยเกียรติ ตัดมาเป็นลำพูนลุยขึ้นมาถึงสุดเส้นตาอัวเปิดหักมาก็เข้ามือบุญยเกียรติอีกแล้วครับ
แตะต่อลึกไปอีกนิดนึงเหมือนกันครับ ก็ต้องรีบเปิดเข้ามาก็เลย ทำให้ติด
วิทครองบอลอยู่ แล้วดึงมาเองเบนจามินเดวิสจ่ายต่อมาถึงออกถูจับแล้วยิงติดเซฟแล้วไปชนเสาครับ
โอ้คนยิงก็เซ็ง อ๋อเป็นแฮนด์บอลนะ โอ้ของเบนจามินเดวิสครับลูกนี้บอลกระดอนสูง โอ้นี่ไหลถวายพานอ่องทูแล้วยิงแต่ว่าแม่ก็ติดเซฟนนท์ม่วงงามไม่ได้อยู่ดีครับจังหวะนี้
เรดฟอร์ด เจเบรดฟอร์ดเปิดเข้ามาแล้วเบนจามินเดวิสยิงติดบล็อกครับได้จบสกอร์ แล้วจังหวะจะสวนของลำพูนโดนดัก หยอดมาลูกนี้ริคาโดเกี่ยวติดแล้วริคาโด ดึงขวายิงลูกนี้ชอดคานครับโอ้โห
โอ้โหจังหวะการกระชากลากถูลากเรือ
พักอกลงมาสวยครับซาราโบส จีมาซาราโบสจ่ายต่อริคาโดแล้วริคาโดล้อกดติดนนครับ โอ้วิทยาต้องเคลียร์มาก่อน ตีครับตอนนี้เดเกบาดึงซ้ายแล้วจ่ายต่อมาที่อานันต์แปรครับโอ้บอลรับกระชอกครับบุญเกียรติ
โอ้ยไม่รู้จะบ่นครับ
ครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับลำพูนวอริเออร์ จากซ้ายไปขวาบ้างครับ ครับ ทศพลแล้ว เอาไปฟาวครับจังหวะนี้ เคคอนเน่น
โอ้โหแล้วก็ยังไงครับเป็นเคคโคเน่นที่โดนใบเหลืองใบที่2กลายเป็นใบแดงครับโอ้โห กำลังดูอยู่ว่าคนที่เข้าบอลจังหวะนี้เหมือนจะเข้าพลาด นี่พูดไม่ออกเลยครับเพราะว่าเข้าฟาวนี่ไม่โดนบอลนี่ครับเข้าที่จังหวะ แล้วก็โดนใบเหลืองไปแล้วด้วยในครึ่งแรกครับโอ้โหออกสตาร์ทไม่ทันไรครับ
บอล2ยังอยู่ที่บวรตาปาลอกซ้ายเลียดลูกนี้ก็เข้ามือบุญเกียรติ จ่ายเข้ากลางริคาโดซาโตสออกมาทางขวาวิเลียมไวเดเชอร์ดีต่อออกถูกกดได้เรียนแล้ว 1-0 ครับ เป็นอุทัยธานีขึ้นนำครับจากอองทูครับนาทีที่ 72
แล้วก็ส่งภาพช้านะครับ นี่ครับ เริ่มจากณรงค์โดนอัดคว่ำไป ริคาโดเวเนเชอร์แล้วก็สกีเกตออกขวา ในครึ่งแรกมีจังหวะแบบนี้ครั้งนึงเหมือนกันครับของทูแต่ว่านี่ใกล้เข้ามาอีกนิดครับแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่
ชัยวัฒน์ให้กับออสมันแล้วกล็อกกดลูกนี้โอ้โหบอลไปเข้าหน้าต่างกระบูจะฟ้องว่าบอลฉลับนะครับ ผู้สินให้เป็นอย่างแก้ได้ครับทางวัฒนา ให้กับชิโกซี่เล่นกับริคาโด ออกทางขวามาที่ออกทูเปิดเข้ามาชิโกซี่แป 2-0 ครับโอ้โห อุทัยธานีได้ประตูที่2แล้วแม่ แฟนๆนี่ดีใจไปแล้วนะ
ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับอุทัยธานี คอสเข้ามาลูกนี้นี่แหม่คมกริบเลยครับอองทูมาถึงจุดนัดพบของซิโกซี่เยมบ้า โอ้โหแต่จังหวะล้มลงไปครับของ ซิโกซี่ครับไปทับขาของซา
มองรวิน มองรวินหนีชิโกซี่ได้แล้วหักมา ออสมันเล่นกับมองรวิน เปิดมาให้กับซีโร่ได้โขกเข้ากลางแล้วยิงอีกทีตีไข่แตกได้ครับ ลูกหวดของซีโร่จัดทองครับแล้วจะเป็น1-2
ดูภาพช้าครับมองรวินเปิด ตักไปเสาสองโขกลงมาโดนพื้น ไปกระดอนขาวัฒนานะครับ แต่ว่าบอลมาเข้าทางซีโร่อีกครั้ง
มองระวิน ยังมาอยู่อัครพงษ์ยิงไกลลูกดีครับข้ามคานออกไป
จบด้วยการยิงประตูของอัครพงศ์ นี่ครับเพื่อนอยู่ข้างหน้าเต็มเลยนะครับ บอลมาเข้าทางเขาก็ลองเสี่ยงยิงไกลดูในจังหวะนี้ บอลก็ใส่แล้วก็ข้ามคานออกไป
มาที่ออสมัน หลอกยิงบอลตกพื้นก็เข้ามือบุญยเกียรติ
ยิ้มไม่คาดเลยนะครับสำหรับมุมไกลแฟนบอล โอ้โหลูกนี้ก็พยายามส่องไกล
ออสมันทำแฮนด์บอล
โอ้โหอย่างนี้ก็จบเลยครับแม่ไปโดนแขนซะอีก เป็น บอลตั้งเตะของอุทัยแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นนักวิทยาหมดเวลาของ เกมนี้ครับ
ลำพูนวอริเออร์ครับเปิดบ้านแพ้อุทัยธานี FC 1-2 ครับ อุทัยธานีขึ้นนำก่อนนะครับจากอ่องทูครับนาที 72 ก่อนที่ชิโกซี่เอมบ้าทุกท่านต้องลาไปก่อนวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ